ฮัลโหล อยู่เฮ็ดยัง ฮัลโหล อยู่เฮ็ดยังกัน มาก่อไฟตรงนี้เฮ้ยนี่เขาได้ย่างปลา เดินเหนียวเดินนี่ละ สวัสดีครับ สบายใจไทยบ้าน Channel ครับ วันนี้พามา อัปเดตสถานการณ์น้ำเนาะ ของบ้านผมนี่แหละตำบลมันแก้งครับอำเภอเมือง แก้ว เดี๋ยวไปเบิ้งเรื่อยๆครับน้ำไปบ้านจันโกบ้านจันโกไปใส่หม้อง
เฮ้
เส้นทางเข้าบ้านจันโกพี่น้อง ต้องนั่งเหือไป นั่งเหือไป ลากคนหนึ่ง พอเหือมันนั่งเลยสองคนเนาะพี่น้อง นั่งสามคนไม่ได้ ต้องลากไปคือยังลากอย่างจักอย่างหนึ่งเนี่ย
ลากมา ลากม้าว่ะ
ลากไป
หมามีเจ้าของเว้ย
โอ้ขนาดนี้จริง เขาไปเบิ่งเพื่อนเพิ่นอยู่กันจังไดเนาะน้ำที่ท่วมเลิกล่ะ เสี้ยนปลากด จานโกเสี้ยนปลากด เมื่อปลากดกินแล้วพวกปลานี่น้ำร้ายเหรอ นี่เขาก็ได้เครื่องทางหนึ่ง
นั่งเที่ยวเลย นั่งเรือ
เออ
ไม่เห็นกับพี่พวนเอาเด้อ พี่พวนจัดการเลย ค่ะค่ะค่ะ นี่กัดขาบม่อน ขมบ่ ให้เฮาพายตามไปนำบ่
เออค่อยๆมา ค่อยมาเดี๋ยวพายชิดฟังหุ่นเด้อ
สิฟังไหน
ชิดฟังนั่นที่ไปถือกล้องเฮา
โอ้ตรงนี้คือน้ำคือแห้งเลย
ไปเถอะมันจะเป็นหยัง ฟังได้ เลาะไป ข้ามบุญสิข้ามบุญให้มันไว้ที่ดิ
ข้ามมังไหน ข้ามมังทีบ่ โอเคบ่ มังสีบ่
ไปมากไปมาก ขับมองก่อน
บ่ได้พายได้เอาฝน สั่งเอา
อืม
เดี๋ยวหันหน้าใหม่ก่อน มันจะโดนมองเขา
ลุยน้ำมากิโลกลัวพี่น้อง
กิโลกว่าอีหยัง
ลุยน้ำมากิโลกลัวเพื่อจะมาบ้านอาจารย์โกเนาะ
บ่สี่กิโล
มาเบิงสภาพบ้าน มาเบิงสภาพเพิ่นอยู่กันอย่างไรเนาะ นี่ทางเขาพี่น้อง ที่เพียงเอวเหรอ แต่มันก็ยังบอมองเลิกสุดดอกพี่น้อง ตรงบ้านเพิ่นเลิกกว่านี้อีก ไปกันพี่น้องไปเบิงดูเสี้ยนปลากด จานโกเสี้ยนปลากด โดนปลากดรุ่มแล้วปานนี้ <laughs> โอ้น้ำนิ่งนี่ตรงนี้ให้ บริเวณนี้น้ำนิ่งตัวนี้ แสดงว่าน้ำมันหนุนกันเนี่ยนี่ น้ำมันหนุนกันมันนิ่งเนาะบริเวณนี้เนาะ
อืม
โอ้
ระวังตกคลองเด้อเฮ้ย
เออ
ตกคลองแน่เสียงหยังล่ะ
ครบ
กบห้องว่ะอืม
อ่ะรถนี้ไปบ่ เข้าไปบ่
อันนี้ปลาอ่อยมา
ยังตัวยังวะ
โอ้โหพ่อมึงระวังตก ระวังตกท่อ
หายอยู่บ่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย นี่
ปุ่นนะ ปลา
ทางเข้าบ้านจันโก
อืม
ตรงนี้มั่งเลิกสุดแล้วนี่
อืม
เออ เป็นยังไงเนาะ เสียนปรากฏกู
โอ้ย
แต่ตรงนี้แม่งหาใส่กันหน่อยเนาะมันนิ่งเนาะน้ำนิ่ง
อืม นางนิ่งนาใส่หม้องเลย
อืม อ่าอุ้ยเสียงเสียงกันปุ๊บอยู่ในบ้าน
เอิ้นด้วยเฮ้ย
อย่าเอื้อนเอื้อนไหว้ตอนนี้
เอิ้นบอกมาหาบแน่ว่าซั่น บอกเอาเรือเคือ
อืม
โอ้ เนาะ
นั่งดี
เรือกวาง
นั่งดี
อันนี้คือภูเขนเนอะ อันนี้ภูเขน
ตื่นแล้วตื่น
หมาจันโกอยู่ไหนวะ
เอาบ่ อันนี้ภูนอน
ตื่นแล้ว
โอ้ยกู
มา มาเยี่ยมเมืองผู้เฒ่าเนาะ มาเมืองมาหาแม่ยายเลิม แม่จันโก
หมามันฮ้องไห้บ่น่ะ
บ่หมามันอยู่เทิงบ้านเด้ ลงบ่ได้ห้องทอนตัว
ปลาปลาอ้อย
โอ้ เกือบสองกิโลพี่น้อง ต้องหอดหอดแล้ว เฮ้ยยังอยู่เว้ย ฮัลโหล อยู่เฮ็ดยัง ฮัลโหล อยู่เฮ็ดยังกัน มาก่อไฟตรงนี้เฮ้ยนี่เขาเลยย่างปลา เดินเหนียวเดินนี่ละ เนี่ยเสียงมัน เถียงกันในบ้าน การโกไปที่ไหนวะ โอ้ ไม่เริ่ม ไม่เริ่มเฮ็ดปลา
ปลาเต่า เต่าลอยน้ำโอ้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 ยา
ให้ยังอ่ะเฮ็ดปลา
เออ
โอ้ได้หลายบ่
เต่าเพลินพี่ละ
โอ้โอ้ค่อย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 
โอ้
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้อะโอเคบ่อยู่แล้ว ที่มันลม
โอ้ยหัน
ที่มันลมเตาลูกเล็กซะเลยเว้ย
เต่า
พ่อพ่อบอกว่าพ่อไม่กินแล้วนะหลง
โอเคตามมานี่เนาะ
ไหน
ตามมานี่เนาะ
พ่อเขาบอกเขาควร
แล้วพี่จะไปไหนนี่
มาหาซื่อๆนี่ มาเยี่ยม อยู่กันยังไง
เอาพี่พายมาทางไหน
ใครมาน้อง
เดี๋ยวนะลงมา
ฝัน
เอาเรือนี้ไปใช่ไหมแม่
ฮะ
เอาเรือใช่ไหม
ลงมา
ไปเถอะ
เอาเรือไปไหน
ฝันไปเถอะจะลง
วิ่งเฉยนี่แหละ
ไปทำงานไงเนี่ย
ไม่ได้ไปดิเมื่อคืน
นี่นี่นี่หาถุงมายัดรูนี่รูนึงกับรู
เหรอ
โทรไปบอกให้เอ็มบอกให้ไผ่มันบอกให้หรือเปล่า
นี่รูนึง
ไม่มีใครไปหรอกมั่งพนักงาน
นั่งดีนั่งดีสิล้ม
จะไปจะไม่มีใครไป
หาควายมาแข็งๆน่ะมายัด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 ยำ
ก็มันเข้าออกก็เห็นไม่เห็นได้เลยแต่มีคนรับคนส่งอยู่มั่ง
จี้จี้จี้ลงมาอยู่
เลิกไปไหนในบ้าน
ปลาย
น้ำเข้า
เลิกทอ
ตะเกียบก็ได้
โรงงานไหม
เลยปะเรื่องเรื่องเล็กเลิกไปไหนเลิกทอกัน
นะ
น้ำเข้าโรงงานไหมเหรอ
นี่ปะ
รถอยู่ในโรงงานด้วยเนี่ย
อ๋อ ไม่พูดถึงจานทำไมไม่ปิด
รถใครมอไซค์เหรอ
เนี่ยนี้ได้
ประตูวะ
ไม่เป็นไรหรอก
บ้างเว้ย
หืม
ไล่จับปลาข้างในบ้าน
โผล่มานิดนึง
ไม่
เคย
มันบอก
เป็นไร
ทำแล้ว
มันแต่เมื่อวานอยู่
นี่
เคย
ถ้ามัน
เดี๋ยวจะ
ทำได้ฮะ
โคนละ
ลามันอีกพรุ่งนี้
นี่ เรื่องเราจับ
เดี๋ยวจะโทรไปบอก
เอาลงอีก
ได้ป่ะ
อ้าวโอเค
ก็ได้
ไม่ลง
โอเคยังอยู่ดีมีแห้ง
มันต้องมีลวดแทงเว้ย
มันไปไม่ได้เนาะ
ยังอยู่ดีมีแห้งอยู่
น้ำคลองไม่ท่วมหัวมันบอกพี่ต้อยลุยน้ำคลองมาเปล่า
จานก้อยหากลางมาห้องไหนวะ
เออ
ขนาดไหน
ไอ้เท่า
เท่าเท่านี้แหละอะไรนะ
แกกลางห้องไหน
ตรงนาวิเทียนสุด
อยู่แล้วใช่ไหม
น้ำแรงเนี่ย
ไหนเท่าไหนน้ำคลองไหน
อย่าใครไปดึงออกเรื่อง
ตรงนี้เหรอ
คน
เออ
ไปดึง
ตรงนี้แค่นี้นี่
เลาะๆนี้แม่งน่าจะตอนนี้ปลาขาวติด
เออน่ะ
มีด
ไปทำงานไม่ได้ว่ะ
ดินมอมีเลยตัว
โอ้ตรงนี้มันน้ำมันนิ่งเนี่ย
แล้วมีดเขาตัด
ก็
ตรงตรงนาวิเทียนน้ำโคตรแรงเลย
ก็ไม่มีหมอก็ไม่มีนี่ผมเก็บหกเซนว่าปากมันอยู่ไหนวะแล้วก็ว่าจะไปเก็บในป่าอ้อยยังไม่เก็บเลยแล้วก็ข้างล่างนู้นยังไม่ดูสามวันเลย
เออ เหรอ
เดี๋ยวจะเอานิดนึงโผล่เออ
โอ้มันเอาจริงเว้ยปลานี่
ไปดูเลย
เอาโกแล้วสมมตินี่จะไปทำงานถ้ารีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วรีบลงจะก้าวขาลงเรือตรงนั้นเลยเรือมันเข้าบ้านไม่ได้ทำไงอ่ะ
นิ่ม ไอ้นิ่มแล้วทีวีแล้วอะไรเอาเอาขึ้นแล้วเหรอ
เปิดประตูออกดิ
กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาเบิ่งปลากันเนาะ มื้อนี้ไป เยี่ยมยามบ้านอาจารย์โก ไปเบิ่งเพิ่นใน น้ำท่วมบ้านเพิ่นเนาะแค่เอวพี่น้อง <laughs> สถานการณ์บ้านพี่น้องเป็นไงก็ พี่น้องก็คอมเมนต์มาเด้อ คอมเมนต์มา บอกกล่าวกันนะพี่น้องว่า น้ำขึ้นน้ำลงขนาดใดบ้านผมอยู่แล้วพี่น้องเริ่มเริ่มอยู่แล้วล่ะ ขึ้นก็ขึ้นนิดๆมือสองมือนี่ผมว่าน่าจะน่าจะลงแล้วล่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะภารกิจเฮาไปเยี่ยมยาม บ้านจันโกเนาะ เสร็จสิ้นลงนะครับแล้วก็ได้ปลามาพอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณพ่อพี่น้องที่ เขามารับชมเด้อฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ